นี่คือการเอาชีวิตรอดใน Minecraft แบบฉบับ ไอ้สา ความสามารถในนี้คือกระโดดลงจากหน้าผา ปีนภูเขา เกียนซัสๆอันดับแรกที่เราจะต้องทำใน Minecraft เราจะต้องไป บุกเบิกป่า ไปเหนื่อย โอ้ อะ แล้วสิ่งที่ต้องทำเป็นระดับสองเมื่อเราหิว คือ อย่าลาไนกะ ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน เราจะต้องฆ่าพวก สัตว์เอ้ย เอ๊ะไปไหนตุยตุย วัว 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 ปุ๊บ แล้วเมื่อเราได้เนื้อมาแล้ว เราจะต้องทำการ กิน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 หรือกินบนอากาศ เฮ้ยไอ้สัตว์กูบินได้แค่เนี้ย โอ้ และเมื่อคุณรู้มันจะใกล้มืดสิ่งแรกที่คุณต้องควรทำคือ หาที่อยู่ซะ นี่ แบบ นี่ นี่ทำอย่างนี้ เราควรเข้าไป ไอ้สัตว์จะมืดแล้ว ขุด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  นี่แล้วคุณควรจะอยู่อย่างนี้แล้วเมื่อคุณรู้ว่ามันจะเช้า เราควรจะขุดออกไปสูดอากาศให้มันสดชื่นนะครับ โอ้ยเฮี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 ย